네, 준비됐습니다. 준비한 게 있나요?
พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
มีอะไรที่ต้องเตรียมเองไหมคะ
เอาล่ะตอนนี้ขอให้น้องฮงแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะครับ
태국어로 팬분들이랑 진짜 매체분들에게 인사 먼저 부탁드리겠습니다.
สวัสดีครับ ผมชื่อ hongJongHyun ครับ 맞아요.
เอาล่ะทราบมานะครับจากในคลิปที่น้องฮงส่งมาเนี่ยเคยมาเมืองไทยด้วยเมื่อหกปีที่แล้วเขามีความรู้สึกกับประเทศไทยอย่างไรบ้างครับ
태 국 팬분들에게 보내주신 영상에 보면은 육 년 전에 태국을 방문을 해주셨다고 들었는데 그 당시 태국을 방문하셨을 때 인상 깊었던 점이 있다면 어떤 게 가장 인상 깊으셨나요?
어, 일단 음식이 제일 기억에 남는 건 과일을 굉장히 맛있게 먹었던 기억이 나고요. 제가 바다를 굉장히 좋아하는데 그때 놀러 온 건 아니고 일단 촬영차 왔었는데 그 바다에서 촬영을 많이 했었어요. 그래서 섬도 들어가고 했었는데 그때 굉장히 촬영이었지만 되게 재미있게 놀다 갔던 기억이 나요.
สิ่งแรกเลยนะคะที่มาเมืองไทยที่ประทับใจมากที่สุดเนี่ยคือผลไม้ประเทศไทยนะคะชอบผลไม้ประเทศไทยมากแล้วนอกจากผลไม้ประเทศไทยแล้วเนี่ยก็จะเมื่อก่อนหกปีที่ผ่านมาที่มาเมืองไทยเนี่ยได้ไปที่ทะเลมานะคะเพื่อไปถ่ายรายการแต่จำชื่อเกาะไม่ได้เขาเข้าเกาะแล้วก็ไปถ่ายรายการมาเกาะประเทศไทยนี่สวยมากเลยค่ะ
อ่าฮะชอบไปทะเลนี่แล้วก็ชอบเอาอย่างนี้แหละชอบทานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าที่มาเมืองไทย
혹시 태국에서 가장 좋아하는 태국 음식이 있다면 어떤 음식을 가장 좋아하세요?
좋아하는 음식은 예전에 카레 같은 거 굉장히 맛있게 먹었었는데 그 제 친구가 여기 수박 주스가 그렇게 맛있다고 그러더라고요. 근데 그때는 못 먹어봤는데 이번에는 한번 기회가 되면 꼭 먹고 가고 싶어요.
เมื่อก่อนเนี่ยได้มากินที่เกี่ยวกับกะหรี่เอ่อผักผงกะหรี่นะผักผงกะหรี่นะคะแต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนเขาได้บอกเขามาว่านอกจากผักผงกะหรี่แล้วเนี่ยมันจะมีแตงโมปั่นอร่อยมากแต่เสียดายมากคราวที่แล้วมายังไม่ได้กินเลยนะคะแต่ครั้งนี้ถ้ามีโอกาสอยากจะลองชิมแตงโมปั่นดูนะคะ
โอ้เก็บ แหมอย่างนี้ต้องจัด ต้องจัดแตงโมปั่นให้นะฮะรู้กันแล้วนะว่าชอบกินอะไรนะฮะเอาล่ะแล้วก็สำหรับน้องฮงเนี่ยทราบไหมว่าที่มาเมืองไทยเนี่ยแฟนคลับเยอะขนาดนี้แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรกับแฟนคลับคนไทยบ้างครับ
태국에 여러 번 또 방문을 해주셨는데 팬분들에 대한 소감 말씀 부탁드릴게요.
어, 일단 팬분들을 <clears throat> 실제로 뵌 건 처음이에요. 태국 팬분들을 뭐 영상이나 이렇게 어떤 매체를 통해서만 뵀었는데 굉장히 좀 놀랐어요. 태국에도 팬분들이 이렇게 많이 계시다는 거에. 그래서 또 공항에서도 되게 놀라면서 기분 굉장히 좋았고, 그래서 내일 팬미팅도 굉장히 기대가 돼서 너무 설레는 마음으로 네, 준비할 것 같습니다.
ครั้งนี้จริงๆพูดตรงๆว่าตกใจมากเลยนะคะที่ได้มาเจอพี่ๆสื่อมวลชนกันเยอะมากขนาดนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วที่มาเมืองไทยเนี่ยยังไม่ค่อยได้เจอสื่อมวลชนขนาดนี้เลยนะคะได้เจอแต่แฟนคลับแต่ครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ไม่ได้มาเมืองไทยมานานมากแล้วก็ตามแต่ขอบคุณแฟนคลับมากเลยนะคะที่ต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นที่หน้าสนามบินด้วยต้องขอบคุณด้วยนะคะ
อ่าใครที่ไปสนามบินมาบ้างครับขอเสียงนิดนึงหน่อยแล้วโอ้โหโอ้
아, 맞아요. 반갑습니다.
ขอบคุณมากนะคะ
อ่าฮะแล้วก็น้อง hongJongHyun hongJongHyun เนี่ย เห็นไหมลิ้นพันกันเห็นไหม
hongJongHyun.
เขาก็สอนเราพูดแล้วนะครับตรงนี้โอเคเขาโด่งดังมาจากผลงานการถ่ายแบบนะครับสำหรับการถ่ายแบบแฟชั่นมากมายเนี่ยแฟชั่นส่วนมากเนี่ยชอบสไตล์ไหนที่เขาชอบแต่งตัว
모델로 활동하시면서 다양한 패션의 의, 의상도 입어보시면 사진도 많이 찍으셨을 텐데 실제로 본인이 좋아하는 스타일은 어떤 스타일이에요?
어, 일단은 뭐, 뭐 컬렉션이나 이제 뭐 화보 같은 촬영을 할 때는 굉장히 컨셉이 다양하기 때문에 굉장히 다양한 옷들을 시도해 볼 수 있는데, 평소에는 그냥 어, 편안하면서 되게 깔끔한 스타일을 굉장히 좋아해요.
เขาไปคือเมื่อเขาได้เดบิวต์มาเป็นในในแบบอะนะคะคือระหว่างที่ได้ทำงานเป็นในเดินแบบแบบนี้เนี่ยเขาจะได้ถ่ายใส่ชุดที่แบบใส่ชุดเสื้อผ้าหลายๆคอลเลกชันนะคะแต่ตัวส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าที่แบบว่าสบายๆอะค่ะ
แหมถ่ายแบบไม่รู้ตัวนะฮะ <laughs> ก็เป็นคนชอบแต่งตัวสบายๆนั่นเองนะครับสำหรับน้องฮงของเราเอาล่ะสำหรับน้องฮงเนี่ยได้ข่าวว่างานเยอะมากเลยมีการได้พบกับเพื่อนๆบ้างไหมฮะไม่ว่าจะเป็นลีซุนยอกนะครับแล้วก็คิมวูบินบ้างหรือเปล่า
정말 바쁜 스케줄을 잘 소화하고 계신다고 들었는데 이제 모델로 같이 활동하고 계신 이제 친구분들, 이렇게 이수혁 씨나 김우빈 씨나 성준 씨나 김영광 씨 이렇게 만날 시간은 있으신가요?
어, 이제 예전만큼 이게 굉장히 뭐 자주는 아니더라도 이제 스케줄이 맞는 한 되게 자주 보려고 해요. 뭐 만나면 이제 뭐 글쎄요, 특별한 건 없고 뭐 같이 운동을 한다거나 맛있는 걸 먹는다거나 뭐 술을 한잔 할 때도 있고 그냥 뭐 카페 같은 데 앉아서 뭐 이야기를 많이 나눌 때도 있고.
จริงๆต่างคนต่างยุ่งเรื่องตารางมากเลยนะคะเลยแบบไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกันถ้าถ้าเกิดว่ามีเวลามาเจอกันเนี่ยส่วนมากเขาจะไปออกกำลังกายด้วยกัน
อืม
ดูหนังบ้างไปกินเหล้ากันบ้างนะคะ
อ๋อเป็นหนุ่มสุขภาพนะชอบออกกำลังกายชอบไปดูหนังนะฮะเอาล่ะสำหรับมาถึงผลงานละครกันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับละครที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากหนุ่มพงของเราเนี่ยจะได้เป็นบทบาทหนุ่มเข้มๆใช่ไหมฮะใช่ไหมเอ่ย อ่ะเราอยากรู้ว่าเนี่ย hongJongHyun เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนอย่างไรแล้วก็ชอบแสดงบทอะไรมากมากกว่า
실제로는 좀 낯가림도 조금은 있고요. 어, 좀 조용하고 이제 말이 많다 약간 두 가지 중에 고르라면 조용한 쪽에 가까운 편인데 그래도 이제 많이 친해지면 장난도 많이 치고 사람이 한 가지만 있는 게 아니니까 또 친할 땐 굉장히 신나하고 막 그렇습니다.
จริงๆแล้วเป็นคนที่ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างเงียบกับหรือว่าขี้เล่นเนี่ยเขาเป็นคนเงียบนะคะไม่ค่อยขี้เล่นแต่ถ้าเกิดว่าสนิทกันแล้วเนี่ยเขาจะพูดมากแล้วก็ขี้เล่นแล้วก็จะชอบแกล้งเพื่อนด้วยนะคะ
ครับอ่าก็ผลงานล่าสุดนะฮะที่ชมกันมาครับคือเรื่องมาม่านั่นเองเขาได้เป็นแสดงเป็นชายหนุ่มนะที่หลงรักผู้หญิงที่อายุมากกว่านะครับและยังมีลูกติดด้วยนะป่วยนะเอาล่ะถ้าเป็นเหตุการณ์จริงนะฮะน้องฮงของเราเนี่ยจะทำอย่างไรสำหรับภาพยนตร์ตัวละครเรื่องนี้
마마라는 드라마에서 연, 아, 몸이 아픈 이제 연상의 싱글맘을 사랑하게 되는 역할을 맡아서 이제 연기를 보여주셨는데 실제 상황에서 정말 그런 상황이 발생된다면 어떻게 하시겠어요?
실제 상황에 제 상황에서요. 어, 굉장히 일단 맨 처음에 절망을 하겠죠. 절망을 하겠는데 어, 일단 제가 나을 수 있는 방법을 다 찾아봤는데도 방법이 없다면 그냥 제 뭐 아들이라고 칭하면 이제 제 아들한테 제가 해줄 수 있는 것들을 드라마 극 중에 이제 한승희라는 캐릭터가 해주는 것처럼 똑같이 할 것 같아요. 제가 나누게 줄 수 있는 그런 것들을 많이 준비를 할 것 같아요.
ถ้าในชีวิตจริงเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆนะคะเขาก็จะรับคือในบทบาทเนี่ยเขารับลูกผู้ชายเป็นลูกชายของเขาแท้ๆถูกไหมคะซึ่งถ้าเกิดในในชีวิตจริงเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยจะรับลูกชายเป็นลูกชายของแท้เราจะดูแลลูกชายคนนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะหาวิธีที่จะจะหาวิธีที่จะทำให้ภรรยาให้หายนะคะ
โอเคนั่นคือส่วนของละครล่าสุดที่เขาได้เพิ่งได้เล่นไปนะครับตอนนี้ล่าสุดเขาได้เป็นพิธีกรของรายการอิจิกาโยด้วยโอ้โหนี่แฟนคลับตัวจริงเอาล่ะสำหรับความเห็นของพิธีกรรายการเพลงแล้วคุณคิดว่าศิลปินเกาหลีคนไหนที่น่าจับตามองในช่วงนี้
이번에 인기가요에서 새로 이제 엠씨를 맡게 되셨는데 엠씨 하시면서 많은 이제 가수분들을 접해보셨을 텐데 가장 눈에 띄는 가수가 있다면?
그때는 제가 엠씨를 맡을 때 걸스데이가 나올지 안 나올지 몰라서 <laughs> 아마 뭐 걸스데이가 나오면 뭐 더 관심 있게 보겠죠.
จริงๆตอนที่เขาถ่ายรายการของ เอ็ม ซี ของ อินกิกาโยนะคะตอนนั้นยังไม่มี Girls' Day มาแสดงนะคะถ้าเกิดว่ามี Girls' Day เนี่ยคือส่วนตัวเขาก็ชอบ Girls' Day เหมือนกันนะคะ
อ่าถูกใจไหมฮะ เอาล่ะ เป็นทั้งนายแบบนะครับ นักแสดงพิธีกรมาแล้ว คุณสนใจในการร้องเพลงบ้างไหม
엠씨도 활동하시고 모델로도 활동하시고 연기자로도 활동하시는데 혹시 음악에 네, 관심은 어떠신가요?
글쎄요, 제가 음악 듣는 거는 뭐 좀 좋아하는 편이긴 한데 제가 음악을 할 정도로 그렇게 재능이 있다거나 그렇게 생각은 안 해서 네, 음악은 네, 그냥 즐기겠습니다.
เขาบอกเขาเป็นคนที่ชอบฟังเพลงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าให้มาเป็นนักร้องอะไรอย่างนี้เนี่ยยังไม่ดีกว่านะคะเพราะยังไม่มีฝีมือในการร้องเพลงนะคะขอแค่ฟังเพลงอย่างเดียวก็พอค่ะ
โอเคนะครับ อันนี้ อ่ารู้กันนะว่าเขาไม่อยากร้องเพลง เอาล่ะครับสำหรับแฟนคลับอันนี้ถามมาด้วย แฟนคลับเมืองไทยเนี่ยอินกับรายการนี้มากเลย We Got Married นะฮะ โอ้โห คุณรู้สึกอย่างไรครับที่ตอนถ่าย We Got Married เนี่ย
우리 결혼했어요를 이제 촬영을 하고 계시는데 그 촬영하는 동안 어떠셨어요? 재밌으셨나요?
어, 맨 처음에는 굉장히 좀 어색한 부분들이 많았어요. 어쨌든 이제 서로 알던 사이도 아니었고 그리고 그런 촬영도 처음이고 해서 많이 어색했었는데 네, 다행히 이제 상대 파트너인 뭐 아영이가 굉장히 저랑 좀 다르게 활발하고 좀 많이 좀 잘 웃고 그런 성격이어서 제가 좀 빨리 적응할 수 있게 도와준 것 같아요. 그래서 지금은 네, 서로 진짜 장난도 굉장히 많이 치고 촬영할 때도 이제 뭐 카메라가 맨 처음에는 굉장히 어색했었는데 이제는 그런 것도 많이 없어져서 좀 재밌게 촬영하고 있습니다.
ครั้งแรกที่ถ่ายรายการนี้เนี่ยต่างคนต่างไม่รู้จักกันมาก่อนนะนะคะพอถ่ายอยู่หน้ากล้องแล้วต่างคนต่างไม่รู้จักกันไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะทำท่ายังไงเพราะไม่เคยคุยกันมาก่อนแต่หลังจากที่มาสนิทเริ่มสนิทกันบ้างแล้วเนี่ยก็จะเริ่มแกล้งอายองละเริ่มแกล้งบ้างมีเล่นกันบ้างนะคะตอนนี้ก็จะถ่ายถ่ายรายการแบบสนุกสนานกันอยู่อะ
ครับ แล้วก็จากการถ่ายรายการ We Got Married เนี่ย คุณได้อะไรจากรายการบ้าง แล้วก็มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงในตัวของตัวเองบ้างครับ
이제 가상 결혼 이제 우리 결혼했어요를 촬영을 하시면서 어떤 경험을 하셨고 만약 이제 본인에게 달라진 점이 있다면 어떤 점이 달라졌다고 생각하세요?
일단은 제일 많이 달라진 거라고 하면 일단 솔직히 결혼에 대해서 그렇게 막 깊게 생각해 본 적은 없었어요. 근데 가상 결혼 생활이지만 이제 결혼 생활이라고 진지하게 생각하고 임하려고 하니까 아, 내가 만약에 진짜 결혼을 하면 뭐 어떤 그 사람이 될까? 이런 상황에서는 어떻게 행동을 할까? 이런 생각부터 그리고 진짜 나는 이게 결혼해도 진짜 뭐 전형적인 결혼하는 생, 결혼 생활하는 그런 사람이 아니라 약간 뭐 연애하듯이 그렇게 좀 친구처럼 지내고 싶다라는 생각도 하고 결혼에 대해서 많이 좀 진지하게 생각을 하게 된 것 같아요.
ที่มีประสบการณ์ก็คือว่าอยู่เป็นคู่กันแล้วเนี่ยมีความสุขมากแค่ไหนนะคะและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่มีเปลี่ยนแปลงในตัวชีวิตของเขาเองเนี่ยคือพอเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะอยากแต่งงานนะคะพอได้มาถ่ายรายการ We Got Married แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าพอเราแต่งงานแล้วเนี่ยเราจะมีชีวิตคู่ยังไงพอมีชีวิตคู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเราจะอยู่เป็นเพื่อนกันแบบสนิทสนมกันแบบเป็นเพื่อนกันเป็นแฟนกันไม่ใช่ว่าเป็นสามีภรรยานะคะอยากให้มีความรู้สึกแบบเป็นเพื่อนกัน
โอเค อันนี้คือส่วนหนึ่งของจากการถ่ายรายการ We Got Married นะครับ อันนี้เด็ดสุดเลยสำหรับแฟนๆที่ตาม Instagram อยู่เนี่ยบ่นตลอดเลยว่าทำไมไม่อัพรูปเลย ถามว่าเขายังจำ password ได้หรือเปล่า
많은 팬분들이 종현 씨가 인스타그램에 업로드를 너무 안 해주신다고, 업데이트를 너무 안 해주신다고, 혹시 비밀번호를 잊어버리신 게 아닌가.
아, 잊어버렸었는데 지금은 찾았고요. 열심히 하겠습니다. 네.
ค่ะ คือเขานึก password ไม่ได้จริงๆจำไม่ได้ แต่ตอนนี้หาเจอแล้วนะคะ คือเดี๋ยวเขาจะพยายามจะอัปเดตให้แฟนๆดูนะคะ
โอเคเขาสัญญาแล้วนะครับว่าเขาเจอ password แล้วนะฮะเขาจะอัพรูปเพิ่มเติมตามไป follow กับ ไอ จี ของเขาได้นะครับ
네.
โอเคค่ะสัญญาแล้วนะคะ